สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีคาบปิดทองนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศโยนะคะ องค์นี้นะคะ 9 ชั้นนะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะมีหูนะคะ รายการที่ 7 นะคะ เกศชโยพิมพ์ 9 ชั้น มีคราบรักปิดทองนะคะ องค์ที่ 8 นะคะ องค์นี้จะมีโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่ 9 นะคะ สมเด็จมีหน้ามีตาโรยมวลสารเนื้อผิวแตกลายงานะคะ รายการที่10นะคะ องค์นี้เกศเอียงนะคะ รายการที่11นะคะ เป็นสมเด็จองค์นี้เหมือนคาบทาทองนะคะ ด้านหลังจะเป็น ตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เนื้อผิวแตกลายงา หน้าองค์นี้จะเป็นเหมือนเคลือบกระเบื้องนะคะ เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตาเนื้อผิวแตกลายงามีโรยมวลสารนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ มีหน้ามีตา รายการที่17นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เป็นมีโรยเม็ดมวลสารนะคะ ที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงามีหน้ามีตานะคะ รายการที่19นะคะ เป็นพระสมเด็จโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่20นะคะ พระสมเด็จองค์นี้หน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่22นะคะ รายการที่23นะคะ ดูไม่ทันดูไม่ชัดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบก็โทรปิดโดยตรงได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่23นะคะ รายการที่24นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวย ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่25นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ รายการที่26นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์9ชั้นนะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่28นะคะ รายการที่29นะคะ รายการที่30นะคะ รายการที่31นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่33นะคะ สมเด็จโรยผงตะไบทอง รายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะ รายการที่36นะคะ รายการที่37นะคะ รายการที่38นะคะ รายการที่39นะคะ รายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะ รายการที่43นะคะ รายการที่44นะคะ รายการที่45นะคะ รายการที่46นะคะ รายการที่47นะคะ รายการที่48นะคะ รายการที่49นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ